ศาลเจ้าต่าวโบวเก้งบ้านกระโสมทำพิธีโก้ยโห้ยหรือลุยไฟ ในคืนรองสุดท้ายของประเพณีถือศีลกินผักปี 2554 เมื่อเวลา 21 นาฬิกาของคืนวันที่ 4 ตุลาคม 2554 ศาลเจ้าต่าวโบวเก้งบ้านกระโสมทำพิธีโก้ยโห้ยหรือลุยไฟ ที่บริเวณสนามหญ้าหน้าที่ทำการไปรษณีย์อำเภอตะกั่วทุ่งโดยมีเจ้าหน้าที่ศาลเจ้า ม้าทรง ประชาชนที่ถือศีลกินผักเข้าร่วมงานท่ามกลางสายฝนที่ตกพรำๆตลอดเวลาจำนวนกว่า 300 คน พิธีโก้ยโห้ยหรือพิธีลุยไฟนับเป็นพิธีกรรมที่สำคัญอีกพิธีหนึ่งของงานประเพณีถือศีลกินผัก เชื่อว่าเป็นพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่ง เมื่อมีการประกอบพิธีถือศีลกินผักจะต้องมีการลุยไฟทุกครั้ง เพื่อให้สิ่งเลวร้ายไปกับเปลวไฟหรือการลุยไฟนั่นเอง ม้าทรงจะเดินผ่านกองไฟที่มีฐานร้อนแดงเป็นระยะทางกว่า 5 เมตร และตามด้วยผู้ที่ถือศีลกินเจ ที่มีความมั่นใจว่าตนเองสะอาดแล้ว ก็สามารถร่วมลุยไฟได้ด้วยเช่นกัน หรือว่าเป็นพี่เลี้ยงของม้าทรง ก็สามารถข้ามกองไฟศักดิ์สิทธิ์นี้ได้เช่นกัน
เจ้า